อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ จี จี Channel กันอีกแล้วครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV ในโหมด Carano Chess กันอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผม และวันนี้ครับ จากคลิปที่แล้วครับที่เรานั้นกำลังพยายามที่จะทำ combo combo หนึ่งครับ เป็น combo สี่ beast นะครับผม แต่ว่าผมดันได้เอ่อไอหิน beast นะครับผม ผมก็เลยต้องกลายเป็นหก beast กับสี่ support ไปแทนนะครับ ส่วนในวันนี้เราก็จะมาทำ combo ที่ผมได้โม้ไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็ถ้าถ้าใครไม่รู้ว่าเป็น combo อะไรก็ย้อนไปดูก็ได้ครับ ถือถ้าไม่ย้อนไปดูคลิปแล้วเนี่ยผมก็จะบอกในคลิปนี้อยู่ดีนะครับผมว่าคลิปเนี้ยเราจะเล่นสี่ beast สี่ support สี่ขวาน สาม นอร์แมนอ่ะฮือก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็เชิญสดับรับชมกันก่อนเลยนะครับผมว่าผมเล่น beast นะฮะอ่าผมจะแพ้ไปก่อนเลยนะ เพื่อไปหาตัว damage ที่มันแพงๆครับ ตัว damage นักหนาอะไรเนี่ยครับผมนะครับ combo beast แน่นอนครับ ของไม่ต้องเยอะอะไรไม่ต้องเยอะ แต่ว่าต้องมีของดีหน่อยครับ เราเล่นแค่สี่ beast ไงสี่ beast สี่ sup สี่ขวานนะครับผม แล้วก็สามนอร์แมนนะครับผม โอเค ชิ้นแรกผมถือว่าดี ถือว่าดีนะครับผม item ชิ้นนี้ อืม ไป แพ้ไปเลย ดูสิ ขายครับ กัน กันชนะไว้ก่อนนะผม ขายไปซะ ซึ่งตัวที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับผมสี่ beast อ่า ก็เริ่มแรกก็จะมี อ่า เพน่า เพน่าครับผม น้องควางนะครับผม เพน่านะครับ แล้วก็ตัวของคิวกอดนะฮะ อีกตัวจะเป็นตัวของหมึกนะครับผม น้องหมึกของเรานะครับผม สามตัวนี้ครับ ใช้ beast สามตัวนี้นะครับผม แล้วก็ อ่า ตัวของนอร์แมน อ่า นอร์แมนครับ นอร์แมนจะใช้เป็นตัวของแอนเนตครับ ซึ่งเป็น support นะครับผม แล้วก็มีตัวของเอมิลี่พึ่งเป็นขวานนะครับผม แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของเทนครับ ตัวทำ damage หลักของเรานะครับผม แล้วอีกหนึ่ง อ่า อีกหนึ่ง combo นะครับผม ก็จะใช้เป็นตัวของ อ่า วอลขาดครับที่ขาดไม่ได้ครับเป็นขวานอีกหนึ่งตัวครับเป็นสามตัวแล้วใช่ไหมครับ คอมโบที่จะเชื่อมกันก็มาจิสเตอร์นั่นเองครับดาซี่เซฟิล่าดิแลกนะฮะในการทำให้มันเป็นคอมโบสี่ต่างๆนานานั่นเองครับผม บอกได้เลยนะครับคอมโบนี้สุดจัดประหลัดบอกนะฮะ ชิวๆ ขอมีของแค่ปานกลางนะผมขอของแค่ใส่แค่ม้ากับเทนนะครับผมแล้วก็ตัดเลือดสักชิ้นหนึ่ง ให้หัวทองเราได้ ยิงได้แรงๆหน่อยครับแนวหลังนะฮะ อ่า ขอแบบแรงๆเลยนะตอนนี้เราก็จะแพ้ไปก่อนต้นเกมนะผม แพ้ไปแบบชิวๆนะชิวเด่นชิวเด่นนะครับ โม้ไปถ้าแพ้ก็ไม่ได้คลิปไงเออ <laughs> ไปครับผม อ่า เดี๋ยว อัพขึ้นไปก่อนนะครับเรารีบนะฮะ ผมว่าน่าจะแพ้ครับผมแพ้ก่อนนะ
Voice of the voiceless.
ดูทรงแล้วผมไม่น่าจะชนะบ้านอื่นได้นะตัวแบบนี้นะ
Only you can prevent glade fires.
โอเค อันนี้ชนะไม่ได้แน่นอนนะครับผม เพราะว่าตัวเขาอึดกว่าเรานะครับแต่พอแต่ว่าขอตัดตัวเขาสักหนึ่งตัวก็ยังดีนะ ตัดได้หรือเปล่าเนี่ย ดู ตัดไม่ได้ด้วยจริงๆน่าจะตัดได้สักสองตัวนะครับผม เจ็บครับเหลือเจ็ดสิบเก้า เหลือเจ็ดสิบเก้าโอเคไปรีบอัพไปครับ แล้วก็อัพไปครับผม ขึ้นเลเวลให้ไวนะครับผมเราจะแพ้ไปก่อนเลยนะฮะ เล่นสุดเนี้ยก็สบายๆครับแพ้ไปต้นเกมครับไม่ต้องลุ้นว่าเราจะชนะหรือแพ้ครับผม เพราะฉะนั้นเราเล่นสูตรเนี้ยเราจะ เลเวลเก้าใน turn ที่ สิบหก สิบเจ็ด เท่านั้นนะครับผม ก็คือไวอะไวนะครับ มันจะมีสองอย่างเราชนะต่อเนื่องกับแพ้ต่อเนื่องครับถ้าชนะต่อเนื่องก็ไปได้เหมือนกันครับผมแต่ว่าเราต้องหาตัวที่แข็งแกร่งนะมาแบกนะผม อ่าไอเทมดีนะครับ ดีอย่างนี้แจ่มเลย น่าเล่นฟอร์เล่นมากนะครับผม มีที่ย้ายมีอ่าออฟ ให้นะ เปต้าแบบเป่าหน้าสั่นอะ
I'm through with games.
แลดไปสองดาวก่อนนะครับผม เราจะไปยังไงก็ได้ครับขึ้นไปให้ให้มันได้นะครับผม
Can you handle this?
ขึ้นไปให้ได้แค่นั้นแหละครับ เอ่อ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าชนะหรือเปล่านะแต่ผมว่าน่าจะแพ้แหละ แต่เราจะตัดตัวให้ได้มากที่สุดนะครับผม นะโอ้โหฟอเรนติโนสองดาบย้ายมาเลยครับผมอืมมีสมุดเขียวด้วยบ้านนี้ก็ของอู้สมุดเขียวสองเล่มนะบอกเลยว่าของดีเกินโอ้อิจฉาจัด นี่อะไรครับแรดเราว่าไงเพื่อน งัดหน้าไปก่อนหนึ่งดอกอืม อีกสักดอกอืม ไม่เป็นไร ก็แพ้ไปครับยาวๆไปเลยนะ ดูไอเทมนี้มันคืออะไรกันครับผม ย้ายไปเป็นเอ่อ Battle Mage ดีไหมเนี่ยดูดิของขนาดนี้นะ เออว่าแล้วเนี่ย combo หน้าเป็น ไอ้หก Battle Mage ดูดีกว่านะผม อืม
I will stop at nothing. Talk to the
ไป แบบนี้ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่าน่าจะ พอที่จะ ตัดตัวคู่ต่อสู้ได้บ้างแหละ เราจะไม่ เราจะไม่สุ่มนะครับเราจะอัพไปเลยนะมีตัวอะไรแล้วก็เล่นไปก่อนนะผม ไปครับย้ายน้องกวางมาครับผมแล้วก็งัดหน้าไปก่อนหนึ่งทีครับตัดไปก่อนหนึ่งแต้ม และอีกสักแต้มหนึ่งเอองัดไปก่อนหนึ่งที ตัดอีกตัวดิโอเคครับ เวเลสปั่นปึ๊ดสวย ลบไปเจ็ดนะครับผม ให้เขาตายใจไปก่อนละกัน เราจะเลเวลเจ็ดแล้วนะครับผม ตัวเราจะต้องแบบฟูๆหน่อยนะครับในในรอบเลเวลแปดนะไม่งั้นเราจะแย่นะครับ เราจะต้อง ชนะด้วยนะ เอา ช้างใส่ดีกว่า
I am the voice of the voiceless.
นี่ครับ ให้ช้างล้างดีกว่าครับ เสริมทีมหน่อยครับอึดๆหน่อย
This is the source of all powers.
อืม เอาไงดีตอนนี้เราเลเวล เจ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับใน turn ที่แปดนะ รักษาคะแนนไว้หน่อย เราจะต้องไม่ลดเยอะไปกว่านี้นะผม ป๊าบไปครับผมช้างล้างไปก่อนหนึ่งทีครับแลดงัดหน้าไปครับแบบชิวๆครับอืม งัดอีกสักทีงัดอีกสักหนึ่งทีครับผม โอเค อย่าชนะนะเพื่อนอย่าชนะนะเพื่อน อ่าสวย สบายสบายครับในลบไม่เยอะ หกแต้ม เหลือห้าสิบเจ็ดโอเคเราต้องแพ้อีกหนึ่งตานะครับผม เออโหลิกเตอร์มาน่าเล่น Demon Hunter จัดเลยครับผมมาอย่างเร็วนะฮะ เร็วมากๆครับผม
No sense in running from me.
อืม ตูเลนล้อเลี้ยวครับผม คือเนี่ยน่าเล่นนะครับผม น่าเล่น Demon Hunter Demigod อะไรเนี่ย นี่แหละครับ เราจัดมา บ้านนี้ก็ของดีเอาเรื่องครับผม เออ ลิกเตอร์เรา skill ก่อนหนึ่งที สวยงามพระรามแปด skill ได้อีกหรือเปล่า เออ ไหม โอเคครับ เหลือฟอเรนติโนตัวเดียวไม่เจ็บ ลบห้าครับผม save ไว้ก่อนครับ เหลือห้าสิบสองแล้วพอแล้ว พอแล้ว อ่า เอาลงแค่นี้พอ เอาลงแค่นี้พอ แต่ดูทรงไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะ เออ เดี๋ยวนี้ให้มาหลอดกระโดดทับหัวสักทีดิ ตอนนี้เราก็ ยังไม่ได้ ออกรูปร่างของ ตัวคอมโบที่เราจะเล่นเลยนะครับผม คอมโบที่เราจะเล่นก็นะ ลืมเลยนะครับว่าเราจะเล่น สี่ บี สี่ ซับนะครับผม สี่ขวาน สามนอร์แมนนะ ไม่ได้ซักตัวครับผมยังไม่โผล่หัวมาเลยนะฮะ ตัวไม่ออกครับ โอ้โห ไอเทมโคตรดีนะตานี้นะ แต่ถ้ามีสมุดเขียวจะดีกว่านี้ ตัดเลือดอะไรจะดีกว่านี้นะฮะ แต่มันไม่มาไง เลเวลแปดครับ อืม อันนี้ ไป มาถึงช้างล้างไปก่อนนะครับผม สบายสบายฮะ เลเวลแปดใน turn ที่สิบเอ็ดเอ้ยเทลอ่ะ เอาเทลมาใส่ดีกว่า
Around me. I will see my destiny to the end.
มา เจอ อะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ช้างล้างไปก่อนหนึ่งทีมาหลอดเราไปถึงกระโดดครับผม ตูมครับผม นี่ครับลิกเตอร์เรา skill ด้วยไปไงครับแรดงัดหน้าไปก่อนหนึ่งทีครับผมเทลผมยิงอะไรก็ไม่รู้ครับผมมันไม่ควรจะคุ้มค่าครับช้างล้างสักทีที่เพื่อนเออเดินสะดวกครับผมมาหลอดแล้วว่าไง ไม่โดนอะไรครับผม ตีครับบอกเลยว่าเจ็บเจ็บแน่นอนครับเหลือเยอะแยะครับลบไปสิบสี่เต็มโอ้สบายสบาย พลังงานมาอีกสักดอกเออเอาแต่พลังงานเลย อ่าทอยไป <coughs> เอ้ย ทอยไปเลย บอกได้คำเดียวว่า โอ้โหเทน
The fragrance of romance is truly intoxicating.
อื ม อืม
To me!
เทนผม ตอนนี้คือเราได้สามนอร์แมนมาแบกเป็นที่เรียบร้อยครับพร้อมกับช้างที่จะคอยล้างสถานะหนึ่งตัว มาครับผมณจุดจุดนี้ย้ายมาแล้วก็ฟาดฟันดิเพื่อนเอายืนนิ่งทำไมแล้วโอ้โดนหลงรักอยู่ครับอะไรกันครับเนี่ย เอาหมึกกายล่างเลย สวยแล้ว เทลยิงปาบสวยโอ้โหเดินมาซ้อนกันพอดีครับอะไรกันครับเนี่ย เทนว่าไงเพื่อน เทนซับปาบเหลือแค่ยอนตัวเดียวไม่น่ารอดครับผม แค่ยืนสะท้อนก็ตายแล้วมั้งผมว่านะ โอเค เทลสองดาวครับซื้อไปก่อนครับเพื่อเป็นการแบกให้เราหยุดแพ้นะตรงนี้นะครับผม ไป สุ่มสักทีสองทีครับไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเราจะต้องเก็บชนะบ้างแล้วนะครับผม เราแพ้มายาวนานเกินไปแล้ว ตอนนี้คอมโบเราก็ ไปแบบ โมโมซัวๆไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็น่าจะจบไปได้แล้วเราน่าจะจบไปที่ สี่บิตสี่ทับได้แหละมาครับ ย้ายมาผมแล้วก็เทนสาดไปก่อนหนึ่งทีช้างล้างไปแบบชิวๆครับผมงานนี้ว่าไงครับมีที่ย้ายสองตัวอย่างนั้นหรือ อ่าสบายๆครับผม เทนว่าไง ยังไม่โดนสตันนะครับผม กำลังจะโดนแล้วแต่ว่าเทนผมอึดฟาดส่วนหน้าไปทางเทลครับผมเทลคิวแตกครับผมแล้วก็โดนลุมสกรัม ลบไปสิบเก้าบอกเลยว่าจุกนะฮะ จุกจนร้องจ้ากันเลยทีเดียว อ่ามามาครับผมพร้อมกับ เอ่อคิวกอดนะฮะ อืม ยืนนี้ไปก่อน ลิกเตอร์ไม่ได้ใช้แล้วนะครับผม แบบช้างล้างแบบชิวๆ เพตาเป่ามาครับผมไม่เจ็บ อืมเอ้า support อย่างนั้นหรือแต่น่าจะชนะอยู่ครับเทนก็ฟาดมาอุ้ยเจ็บอยู่นะเนี่ยแต่ว่าน่าจะชนะครับผม โอเคครับเราชนะมาเป็นต่อเนื่องนะครับผม เราจะใกล้เข้าเลเวลเก้าเต็มทีแล้วนะน่าจะสิบเจ็ด สิบแปดก็น่าจะเลเวลเก้านะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเจอตัวแพงๆเยอะแล้ว เราอัพเทลอีกต่างหากครับผม
Justice reigns supreme.
เค็กซี่นะ แล้วเราต้องการเซฟิล่านะครับตอนนี้นะ มาครับ ดูซิว่าจะได้เทมอะไร ถ้าเราได้พลังงานเยอะอย่างนี้แต่ไม่มีตัดเลือดก็จบนะครับผม บอกเลยว่าตายยังเขียดนะฮะ โอ้โห สมุดเขียว เฟี้ยวเกินไปแล้ว จัดไป เทนสองตัวครับ นี่ครับผม งามงาม ฟาดสองตัวแบบงามงาม ครับ อันนี้ก็จะแปลกๆหน่อยครับสำหรับคอมโบนี้นะครับผม มาครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนิดๆหน่อยๆครับ แต่ว่ายังหลงทางเพราะมีเอลมานะครับผม ไป มาครับ เจออีเลเมนต์กับ เดมอนเตอร์ ไปครับผมยิงไปก่อนหนึ่งฉับครับผม สับไปสับไปอีกหนึ่งดอกครับผมมาระวังกันตีอยู่ข้างหลังนะเออ ยิงไป ครับ เรามีสมุดเขียวสักอย่างครับผม สมุดเขียวเรามีครับ ยืนตรงๆอย่างนี้บอกเลยว่าแนวหลังตายแน่นอน เออไปครับสวยงามพระรามแปดครับผม ยืนเลี้ยงอย่างนี้ ยิงเสียบไม้ลูกชิ้นครับ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสามตัว นี่ครับยิงไปอีกหนึ่งที เหลือเทลตัวเดียวบอกเลยว่าโดนสะท้อนตายแน่นอนครับผม อืมสะท้อนมา เออ สบายสบาย หินเดมอนนะ เราจะไม่เอาหินเดมอน เพราะว่าเดี๋ยวคอมโบเราจะเพี้ยนนะครับผม เราจะต้องทำคอมโบที่เราบอกให้สำเร็จนะครับ ไม่งั้นเราก็จะไม่สำเร็จสักที ไปครับผม เอานี้ไปอีกอันหนึ่ง รอหมึกมานะครับผมอ่ะพูดถึงก็มากันเลยครับพี่น้อง อัพไปเลย จัดไปครับผม หมึกน้อย มา พร้อม ย้ายตู่เลนมาครับผม แล้วก็ยิงสตาร์ทไปครับโอ้ยอิลูเมียบึ้มมาก่อนหนึ่งที แต่ว่าไม้เจ็บครับผมไป เรามีเทลอันทรงพลังอยู่ครับ ยิงไปก่อนหนึ่งทีสวย หมึกน้อยเราก็ยังอยู่ หมึกน้อยเราผมอึดนักหนา ว่าไงอายาเตะ เกิดมาก็ต้องตายสวยครับผม นะครับ เดี๋ยวเราขายคลิปก่อนทิ้งตัวหนึ่งครับ เพื่อเป็นสามสิบบาทนะครับ ตอนนี้เราชนะต่อเนื่องอย่างชิวๆ อ่า เราเลเวลเก้าอ่าสวยครับหมึกสองดาว โอเคตอนนี้หมึกเราสองดาวไปที่เรียบร้อยทางด้านของเอ่อเผ่าบีทเราครบแล้วนะครับผมแล้วก็ ม้าเทนตัว damage เราครบแล้วนะครับเราแอนเนต มาแล้วครับผม ขาดแค่เซฟิล่าดีแลกฮะแล้วก็ตัวของเอมิลี่นะครับผมเอมิลี่ผมข้ามไปมั่งป่าวะเนี่ย นะครับ ไม่รู้จะยืนยังไงดีนะ มาเจอบ้านของที่หนึ่งครับผมเป็นอะไรสักอย่างอ่ะอุ้ยม้าตายไปเลยครับโดนแทงครับผม ไม่ไปแล้วผม เราต้องแก้แค้นอุ้ยจับไปก่อนนี่ไงเรามีเทลทรงพลังอยู่ครับบวกกับปลาหมึกสุดจะอึดถึกทน ปลาหมึกอึดถึกทนครับผมแถวหน้าฟอเรนติโนเข้ามาแล้วเพื่อนใจเย็นๆก่อนนะเพื่อนเออยิง stun ไปก่อนหนึ่งทีลบไปสิบสองแต้ม ฮู้ หวาดเสียวนะครับผม อืม ตอนนี้ combo เราก็เป็นรูปเป็นร่างหน่อยนะ แต่ยังขาดตัดเลือดนะครับผม
Only you can prevent glade fires.
เทนสองดาวครับ สุดจัดประหลัดบอกนะครับผม อืม ไป ไม้ตัวครับ ไปครับผมฟอร์เรน โอ้ยมีหมามีอะไรด้วยแต่ว่าดูดิครับผมเทนผมสับไปทีเดียวหายไปเกลี้ยงแล้วผมแล้วแต่ไม่เป็นไรเรามีเทลที่มีสมุดเขียวอยู่เหลือม้าตัวเดียวบอกเลยว่าตัวนี้สามสิบแต้มที่เหลืออยู่เขาจะลบไปกี่แต้มครับผมตัวผมเต็มไปหมดเลย มีสตันนะผมอืมลบไปยี่สิบเจ็ดครับเหลือสามโอ้โหขนลุกกันเลยทีเดียวเชียวเลยนะผม โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าเจ็บจี๊ดถึงสวงนะฮะ แล้วก็สบายๆครับรีหาตัวแบบชิวๆอ่าเซฟิล่ามาเอมิลี่ด้วย ขาดหัวทองตัวเดียวก็จะครบ combo แล้วนะครับผม อยู่ไหนเอ่ยอ้าวคิวกอดสองดาว ขาดหัวทองนะครับผม ตอนนี้จริงๆมันก็สามารถใส่เป็นสี่ซับได้เลยนะ อือหือพลังงานอีกแล้ว คืออยากได้ตัดเลือดนะครับผม ไป โอ้โหมาสองดาวด้วย
What is my target?
สุดจัดประหลัดบอกครับตึงแน่นอน อ่าโอเคครับตัวแบบตึงๆกันไป อ่าเอาอะไรดีนะ อันนี้โอ้โหของมันเยอะเกินนะครับผม ของมันเยอะเกิน อืม
Water is the origin of all life.
โอเคครับ สี่ซับไป มาไปโอเคครับตอนนี้ได้คอมโบใกล้เคียงแล้วขาดหัวทองตัวเดียวนะครับผม มา เจออะไรสักอย่างครับเป็นบีทกับฟอร์เรนมีเอลด้วยครับผมไปครับเทนผมสับไปก่อนทีโอ้ยหายไปเลยครับตอนนี้มาเราก็มาอยู่ด้านหลังผมเทสับไปหนึ่งดอกครับผมเทลเรายังไงครับว่ายังไงครับเทลเรายังมี ยิงสตันแฉงไปก่อนหนึ่งทีหมาเขาว่าหมาเราว่าไงหมาติดขวานด้วยตีอยู่ข้างหลังครับผม หมาครับผม หมึกน้อยเราตายอ้าวซวยสิครับผมโดนสตัน เทลผมโดนสตันอือโดน มาเขาอึดกว่าเราได้ไงครับเนี่ย อือ อืออืออือมาเขาอึดกว่าเรานะฮะ โอ้ตัดเลือด ตัดเลือดทรงโปรดมาแล้วมาสักที ไม่งั้นไม่ตายนะผม ไม่งั้นฆ่าเขาไม่ตายนะ ไปหาหัวทองนะผม โอ้ ไม่มาสักที ไม่งั้นเรายังเป็นแค่สามบีทนะครับเป็นแค่สองบีทอยู่นะ มันยังไม่สุดนะครับผมแค่นี้มันยังไม่สุดนะครับ ครับอุ้ยบ้านนี้ครับเจอบีทกับเอ่อฟอร์เรนแล้วก็มียอนอีกโอ้ยอนโคตรฟูครับผม ยอนสามดาวซะด้วยเออยิงสตันนาคอสไปก่อนหนึ่งทีครับผมไปครับหมาเราเดินไปกระทืบข้างๆครับผม ตีสี่ข้างครับผมว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนยอนนี่ไงไม่หยุดยิงเหรอไม่หยุดยิง หวดไปเลยแตกไปดีเพื่อนโอ้ย เสียแวบ ตอนนี้เรามีตัดเลือดเรียบร้อยครับทำให้เราเนี่ยทำ damage ได้ถึงใจยิ่งขึ้นนะผม ไม่ว่าเจอตัวฮิวเราก็ไม่กลัวแล้ว มาแล้วครับหัวทอง ซื้อไปเลยครับผมเพื่อที่จะลงคอมโบให้ฟูๆครับผมมาแล้วครับผมจัดมาแล้ว เดี๋ยวของที่เทลอนาถครับใส่ไปให้หมดครับผมตัดเลือดตัวนี้ ผมว่าหมึกมาไว้ตัวนี้เพราะว่าอ่าหมึกเนี่ยเปิดคอมโบก่อนใช่ไหม จะทำให้ตัวมันอ่าตัวอื่นมันโดนสตันนะครับผม แนวหลังเราก็จะสบายๆหน่อยนะ มา เราจะให้ปลาไหลน้อยเราตายก่อนนะครับผม โอเคพอดีครับปลาไหลน้อยโดนเทลยิงสตันไปก่อนครับรวบไปก่อนหนึ่งทีมาหลอดเอ้ยอะไรวะเออมาหลอดมาผมนี่ครับกระโดดกระทืบโอ้โหวงอย่างใหญ่ครับผม แล้วว่ายังไงหมาเรากระทืบไปข้างหลังอุ้ยหมึกเขาก็ มาหลอดตัวนี้มัน มันมันมันเอาเกินกระโดดไม่ ไม่พักไม่ผ่อนอย่างนั้นเหรอ ดูครับหัวทองเราก็ยังยืนอยู่ครับยิงเลเซอร์ไปตูมครับผมใส่ขาดครับปลาหมึกตัวนี้บอกเลยว่าเป็นหมึกย่าง อุ้ยเกือบแตกนะครับผม เกือบแตกเกือบแตกแต่ยังไม่แตกนะฮะ
Magic pervades
นี่มันครบ combo combo แล้วก็อาจจะโหดๆหน่อยนะ ตอนนี้ก็คือ ตัวหลักๆเรา full หมดแล้วนะ เหลือแค่ อัพสองดาวให้หัวทองตัว damage หลักอีกหนึ่งตัวของเรานะ ของเราดีมากๆครับในตานี้นะ เหลือสี่ทีมสุดท้ายครับผม มาครับเจอ Element Demon Hunter นะผม แล้วก็ บี เอ็น เอล ด้วยครับผม เทเราสับไปก่อนหนึ่งที หัวทองยิงปาดหน้าไปก่อนหนึ่งทีครับผม แล้วปลาไหลเราตายไปเพื่อ buff ทีมครับผม หมึกเรายังยืนอึดอึดอึดครับผม หมาเราไปกระทืบครับผม นี่ไป กระทืบครับ เทนฟาดไปหายไปเลยครับแนวหลังว่าไงเพื่อนบ้านนี้บอกเลยว่าแตกแน่นอน เออ ยี่สิบห้าคะแนนครับ แตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะ damage เทนนี่เอาเรื่องอยู่นะ โอ้ดูเทนนี่จะตายจะตายนะเลือดเด้งขึ้นมานะผม ดูหมึกผมยังยืนอึดอยู่เลยนะ หมึกนี้ถ้าซื้อนี่สองดาวสองตัวแล้วนะครับผม แต่เราเราเน้นหาตัวอื่นนะครับผม หมึกผมเอามาแค่เปิด เปิดยืนค้ำอ่าค้ำฝั่งซ้ายของเราแค่นั้นนะครับผม เพราะว่าเทนเราเนี่ยอ่าไม่สามารถทำ stun ได้ครับ มันทำ damage อย่างเดียวนะ หรือม้าผมก็ เอาไปล้วงหลังดีกว่า ดีกว่ายืนให้เขายิงนะครับ บ้านเหลือสิบเจ็ดนะ ผมมั่นใจนะว่า ตาถัดไปเนี่ยไม่แพ้แน่นอนครับ เต็มที่ก็เสมอนะครับผม แล้วก็ตัดคะแนนเข้าไปนะ อีกบ้านหนึ่งเป็นบีทเหมือนกันนะครับผม บีทฟอร์เรนซะด้วย เราเป็นสี่บีสี่ซับสี่ขวานสามนอร์แมนครับ คอมโบนี้ผมถือว่าแบบ ได้อยู่นะ อ่า เคียวฮะ มาสองดาวอ่ะ อ่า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 โห ไอเทมมันดีเกินอะ หมึกไปย้ายอะ ม้ามาค้ำเลย ม้าฟูฟูไป ไอเทมมันดีจัดนะครับผมในตานี้ อืม อ๋อ ไอเทมอีกบ้านหนึ่งก็ดีพอสมควรนะ อีกบ้านหนึ่งก็ดีพอสมควรนะครับผม มา ขอสลับสักหน่อย เอ้ย เอ้ย สลับคืน มี มีโยกครับผม มีโยกอย่างนี้บอกเลยว่าเตียปาดไปก่อนมาสับไปกันเออว่าไงเพื่อน นี่ไง สับไปอีกหนึ่งที มาครับ หัวทองเรายังอยู่แนวหลังแบบสบายๆครับ นี่ครับผม มากระทืบไปติดขวานกันทั้งคู่ เออ เฮ้ย มาเราติดมาเขาไม่ติดครับผมตีไปตายครับผม กระทืบไปก่อนหนึ่งที เหลือเทลตัวเดียว นี่ เกิดมาเลยเพื่อน กระทืบไหลแตก สวยงามพระรามแปด โอเคครับผม ชนะอย่างสวยงามครับ ลบไปสามสิบสองแต้ม อืม บอกแล้ว ไม่แพ้แน่นอนครับผม โอ้ พลิก พลิกกลับมาชนะแบบชิวๆนะครับ สำหรับคอมโบนี้นะครับ โอ้ ของมันดีดีนะครับ แต่ตานี้คือแบบของอวยได้ใจเลยนะผม แม่ ก็ นี่ครับ สำหรับคอมโบนี้ครับผม สี่บีสี่ซับ สี่ขวาน สามนอร์แมนครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม มีคอมเมนต์คอมโบอะไรก็แนะนำด้านล่างคลิปได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ ก็ เอาไปลองเล่นกันขำๆได้นะครับผมแก้เบื่อนะจ๊ะ บ๊ายบายครับ